เราต้องขุดแปลงนานะเขาเรียกว่านาเล็กอันนี้นะนาเล็กนี่ก็ทำเล็กๆนี่แหละ นะทำเล็กๆแล้วก็ขุดร่องรอบๆเป็นคนโบราณขุดร่องรอบๆนี้แหละแล้วเขาก็จะ ขังน้ำไว้รอบๆนี้ แล้วถ้าน้ำมันมากไปก็ปล่อยออกตามไม่ให้มันมากไปนั่นแหละนะ เดี๋ยวเอาประมาณนี้ก่อนเราใส่น้ำมาอย่างนี้เพื่ออะไร นะจริงๆเราจะตักมาใส่ก็ได้จะเปิดน้ำเข้าก็ได้นะ เอามาใส่อย่างนี้ก็เพื่อที่จะดูระดับเนี่ยถ้ามันมีน้ำเนี่ยนะน้ำเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ เขาจะมีระดับเท่ากันหมดแหละเราจะขุดลึกขนาดไหนก็ตามอ่ะเขาจะ ตัวไหนมันจะบุ๋มไม่บุ๋มแค่ไหนก็ตามแบบเวลาใส่น้ำเข้าไปมันจะเท่ากันหมดด้านบนมันจะเท่ากันหมดนะนี่คือหลักการใหญ่น้ำเท่ากันพอเมื่อเท่ากันอย่างนี้หรือว่าเห็นไหมเวลาสายอะไรนะสายที่เขาจะของสายที่เขาสายเดียวนั่นแหละที่เขาเวลาระดับน้ำที่เขาจะทำก่อสร้างอ่ะพอใส่น้ำไปด้านนึงมันก็มาโผล่อีกด้านนึงแล้วระดับมันจะเท่ากันเขาก็ใช้ดูว่าเขาจะทำอะไรให้ระดับมันเท่ากัน อย่างนี้แหละก็ในยะเดียวกันอันนี้ถ้าเราขุดร่องแล้วก็เติมน้ำเข้าไปเราจะดูระดับที่เราทำเนี่ยได้สม่ำเสมอระดับเนี่ยมันก็จะสม่ำเสมอนี่ระดับที่เราทำตรงเนี้ยมันจะสม่ำเสมอมันก็กะได้แล้วก็เอาสูงขึ้นมาจากระดับน้ำนะประมาณสัก 1-2 เซนก็พอแล้ว สูงจากระดับน้ำประมาณ 1-2 เซนจะกำลังดี อันนี้ จะประมาณ 1-2 เซน ทีนี้ นะเราก็ค่อยวางพวกนี้เข้าไป นะ อันนี้จริงๆชาวนาที่เขาหว่านกล้าเขาก็ทำอย่างนี้แหละเขาทำอย่างนี้เพื่ออะไร เพื่อที่จะให้มันควบคุมน้ำได้ไม่ให้น้ำเนี่ยมันเข้ามากวนข้างในเยอะเกินไปพอน้ำเข้ามากวนข้างในบางครั้งบางคราวนะน้ำเข้ามากวนเนี่ย ตรงนี้มันสูงอยู่แล้วใช่ไหมเขาก็แหวกแล้วก็ระบายน้ำออกได้ เขาสามารถควบคุมน้ำได้ไงน้ำเยอะเกินไปเขาก็แหวกระบายออกไปได้แล้วก็ระบายออกไปนอกแปลงต่ออีกทีหนึ่งเพราะว่าไอ้นี่เนี่ยมันต่ำกว่าระดับของแปลงเรียกว่าเราจะควบคุมหนึ่งระดับของดินก็ควบคุมได้ดีมันจะมองเห็นว่าขนาดไหนดินมันเราทำระดับดินได้เสมอไหมสองน้ำเราก็ควบคุมได้ดีว่าจะเอาแค่ไหน นะ อย่างนี้เป็นต้นแล้วน้ำมันก็ซึมเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ทำให้ดินเราเนี่ยเป็นดินที่ชุ่มด้วยน้ำนะดินเราก็ชุ่มด้วยน้ำพืชพันธุ์ธัญญาหารก็ได้กินไปด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นเราวางอันนี้เราก็วางได้เลยทีนี้นะเสร็จแล้วเนี่ยวางได้เลยนะวาง นะเราวางได้เลยทีนี้พอเราวางเสร็จเราต้องการระดับน้ำเท่าไหร่เราก็ใส่น้ำเข้าไปได้ นี่ ต้องการระดับเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปได้ไม่มีปัญหา หรือจริงๆเราจะวางดินเนี่ยนะเราจะเอาระดับน้ำแค่ปิ่มๆแล้วเราจะเอาชัวร์ๆเลยเราไม่ต้องมาดูอะไรมากเราก็กดลงไปสักหน่อยนึงกดอันนี้ลงไปหน่อยนึงก็ได้อยากกดลงไปก็ได้สักเซนนึง ถ้ากดลงไปเซนนึงเนี่ยก็จบเลยเราก็เอาระดับน้ำเท่าเดิมนี่แหละเอาระดับน้ำแค่ปิ่มๆนี่เราก็ไม่ต้องไปลดน้ำอะไรอีก น้ำไม่ต้องมาลดข้างในลดแค่ปิ่มๆแค่นี้เดี๋ยวเขาเข้ามาเองของเขาอาจจะกดก็ได้หรือจะไม่กดแล้วก็วางเฉยๆก็ได้ นะเอาแบบไม่กดเอาแบบไม่กดก็ได้วางทับเฉยๆนี้ นะ แต่ถ้าใครไม่แน่ใจกลัวไม่ได้กินก็กดลงไปหน่อยก็ได้กดลงไปสักเซนหนึ่งก็ได้อาจารย์ว่ามันชัวร์ๆกดลงไปสักเซนหนึ่ง มันจะทำให้เรา อันนี้น้ำได้ดี อาจารย์ว่ากดลงไปสักประมาณเซนหนึ่งนะ เพราะมันเป็นตมอยู่แล้วไม่มีปัญหา ทำไมกดลงไปเซนหนึ่งอาจารย์ว่าที่กดลงไปเซนหนึ่งเพราะว่าน้ำมันเซนหนึ่งเนี่ยน้ำมันซึมเข้ามาได้ดี มันจะเข้าไปหาผักเราได้ดี <coughs> กดลงไปสักเซนหนึ่งได้ นี่เป็นวิธีทำอะไรนะ ทำแปลง เลี้ยงต้นอ่อน <laughs> เลี้ยงกล้าพันธุ์เรากำลังเลี้ยงกล้าพันธุ์แบบไม่ต้องมารดน้ำข้างบนเนี้ย เอ๊ะแต่ทำไมเราไม่รดก่อนล่ะ เราทำไมไม่ฉลาดเลย นะ ไหนไหนไหนเราก็รดก่อนสิเนาะเอารดก่อนก็ได้เอานี่รดแล้วก็จบเลยนะ <laughs> เนี่ยเอารดตรงนี้ก็ได้ไม่มีปัญหา นะ เนี่ยตอนนี้โอ้โหสบายเลยทีนี้เราไปทำในที่ร่มอันนี้ไปทำในที่ร่มไม่แน่ในอนาคตมันอาจจะไม่ต้องทำที่ร่มก็ได้เพราะว่ามันชุ่มชื้นดี เย็นดี อันนี้ก็มีแดดบ้างเล็กน้อยอาจารย์จะดูว่ามีแดดเล็กน้อยเขาจะได้ไหมถ้าเขาไม่ได้ก็ต้องกางสแลนให้เขา กางตะข่ายกางสแลนให้เขา เอาเลยกดไปนิดนึงกดไปสักเซนหนึ่ง จุ่มน้ำก่อนหน่อยโอเค
เที่ยวอะไรที่
น้ำน้อยหน่อยตักใส่อีกจะจุ่มง่ายขึ้น ตักใส่อีกหน่อย <laughs> ตักใส่อีกหน่อยสามแผง สามแผงทางนี้มีทางนี้มี ตักใส่อีกสักสองสามแผง
ได้ครับ
แต่เมื่อไหร่ที่เราวางแช่น้ำเนี่ยเขาก็เข้ามาแล้วนี่ แบบนี้มันจะควบคุมน้ำได้ง่ายถ้าแบบนี้แต่ถ้าเราทำแบบไม่มีร่องข้างๆเป็นไงไม่มีร่องข้างๆมันจะควบคุมน้ำยากมากเลยนะ ควบคุมน้ำควบคุมระดับต่างๆมันจะยากแต่ถ้าแบบนี้จะควบคุมง่ายนะเอาเลยทำได้เลยทำได้เลยนะครับเข้าใจแล้วทำได้เลยมีข้อสงสัยอะไรก็ถามมา <laughs> ทำไปแล้วจะรู้ว่ามันจะควบคุมระดับทุกอย่างได้ง่าย ทุกอย่างจะควบคุมได้ง่าย ควบคุมน้ำควบคุมดินอะไรได้ง่ายหมดเลย นะครับแต่ถ้าเราไม่ทำร่องเนี่ยมันจะควบคุมยาก แบบนี้สบายเราไม่ต้องไปรดน้ำเลยแล้วความชื้นมันก็จะวิ่งเข้ามาข้างในแล้วขึ้นไปข้างบนนี้โดยที่ไม่มากเกินไป เนี่ยมันจะเป็นการควบคุมความชื้นที่ดี อาจจะไม่มากเกิน นะโอเคใช่ไหม
เอาออกก่อนก็ได้นะจ๊ะ
ต้นเดิมต้นเดิม
เห็นไหม เสร็จแล้วนี้ได้เท่านี้เท่านี้ หมดละ โอเคนะทำรูปแบบนี้สบายเลยทีนี้ แล้วน้ำเราใส่เพิ่มได้ครับเดี๋ยวใส่เพิ่มเดี๋ยวต่อไปเราเปิดน้ำมาด้านบนเนี่ยแล้วเราก็ค่อยๆเปิดออก ค่อยๆค่อยๆทำพลาสติกอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราจะทำพลาสติกแก้อีกทีหนึ่งมันจะมีว่าเราเปิดน้ำมาที่เดียวเลยแล้วเราก็ไม่ต้อง มาลดอย่างนี้อีกนะเราจะเปิดน้ำมาที่เดียวแต่เราจะทำพลาสติกกั้นให้พอดีทำร่องไปให้พอดีแล้วค่อยไปออกนู้นแต่ตอนนี้ทำร่องอันนี้ก่อน นะโอเค หลักการทำกสิกรรมไร้สารพิษที่มีประสิทธิภาพสูงสุดคือ
พันดี ดินดี น้ำดี แสงดี สี ดี พิษดี กสิกรรมไร้สารพิษ ชีวิตผาสุก เย้ ไม่แน่จริงอย่ามา